สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะพามารู้จักกับต้นเดหลี ต้นเดหลีเป็นไม้มงคลที่ช่วยส่งเสริมให้ผู้ปลูกมีอายุยืนและนำโชคลาภมาให้ แล้วก็ปัดเป่าภัยอันตรายให้กับผู้ปลูก เดหลีกระถางนี้นะคะ ออกดอกแล้วสองช่อ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของเดหลีกันนะคะ เดหลีเป็นไม้ประดับออกดอกได้ตลอดปี เป็นไม้ดูดซับสารพิษได้ดี ดังนั้นคนจึงนิยมปลูกในกระถางแล้วนำไปตั้งไว้ในห้องทำงานและห้องรับแขก ดอกของเดหลีจะมีกลิ่นหอม ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่ปรับอากาศได้เป็นอย่างดี ดังนั้นคนจึงนิยมนำไปปลูกไว้ในห้องทำงานแล้วก็ห้องรับแขกเพื่อปรับอากาศให้สดชื่น เดหลีนะคะ สูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร เดหลีจะชอบดินร่วนซุย แล้วก็ชอบความชื้น ดังนั้นเราจึงรดน้ำเช้าเย็นได้เลย เดหลีชอบแสงแดดรำไรจะไม่ชอบแดดจัดนะคะ ดังนั้นควรปลูกเดหลีในกระถางแล้วไปวางไว้ในห้องรับแขก หรือไปวางไว้ในห้องโถงในบ้าน หรือจะปลูกต้นเดหลีไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ไว้บนแปลงลงดินก็ได้ แต่ควรที่จะให้อยู่ในร่มรำไรนะคะ ตกแต่งสวนได้สวยงามมาก เดหลีจะปลูกด้วยการแยกหน่อหรือต้นอ่อนก็ได้ หรือจะปลูกด้วยเมล็ดก็ได้นะคะ แต่เมล็ดไม่มีไม่เป็นที่นิยมในการปลูกกัน เพราะว่าเดหลีจะติดเมล็ดน้อยมาก จึงไม่นิยมค่ะ เดหลีถ้าปลูกลงกระถางแล้ววางไว้ในห้องทำงาน ห้องรับแขก ห้องโถง ควรที่จะมีถาดรองก้นกระถางด้วย ป้องกันน้ำไหลซึมออกนะคะ เดหลีชอบความชื้น ดังนั้นรดน้ำเช้าเย็นก็ได้ แล้วน้ำก็จะไหลลงถาดรองกระถาง เห็นในภาพไหมคะ ก็จะช่วยความชุ่มชื่นให้เดหลี ค่ะ สรุปนะคะ เดหลีเป็นไม้มงคล ปลูกเรียกทรัพย์ คนทำธุรกิจนิยมปลูกกัน เพราะว่าเรียกทรัพย์ เรียกเงินทอง เรียกโชควาสนา ทำให้ร่ำรวยมั่งมีเงินทองนะคะ ค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนพามารู้จักกับเดหลี ซึ่งเป็นไม้มงคล หากชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ